สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามาทางช่อง YouTube นะครับกลุ่มเลข หนึ่งสี่เก้าศูนย์ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ครูเอกตั้งชื่อว่า ไอเดียล้ำกว้างไกลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันเลยนะครับแน่นอนว่าพอเราพูดถึงไอเดียล้ำกว้างไกลเนี่ยเราจะพูดถึงสี่ตัวท้ายนะครับเดี๋ยวขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนเลยนะครับคนลงท้ายเลขศูนย์ครับอันนี้ไม่ไม่มีขอมานานแล้วนะคนลงท้ายเลขศูนย์เนี่ยนะครับตัวตนจะเป็นคนที่มีส่วนตัวผมมองว่าเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะ มีความคิดเป็นเลิศเหนือคนปกตินับในสิ่งที่สมมุติว่าคนสนใจอะไรเขาสามารถทะลุปูโป่งได้ทันทีทันใดถ้าถามว่าเลขไหนคิดเร็วที่สุดเลขศูนย์นี่คิดเร็วที่สุดครับแต่เขาจะมีจุด drop อยู่นิดนึงตรงที่ว่า เมื่อไหร่ที่เขาแบบ ประมาณว่า feel ไม่ได้อะ หรืออารมณ์ไม่ได้อะเขาจะไม่สนใจเรื่องนั้นเลยต่อให้เขาจะเคยสนใจแล้วเคยเรียนรู้เรื่องนั้นจน จนสุดอะไรก็ตามถ้าเกิดว่าเขา เราไปถามเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบไม่อยากอธิบายหรือไม่มีอารมณ์อะไรเงี้ย มันก็จะเหมือนกับแบบเหมือนคนไม่รู้เรื่องนี้ไปเลยพูดไปเขาก็ไม่ไม่ตอบไม่อะไรไม่สนใจอะไรเงี้ย นี่คือความเป็นเลขศูนย์ คือมันมีความไม่แน่นอนใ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 นจิตใจค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดคนเนี่ยจะเรียนรู้อะไรเรียนรู้ได้หมดทุกเรื่อง และก็เร็วด้วย ถ้าบอกว่าเร็วสุดนี่ก็เร็วส่วนตัวถ้าเป็นเลขหนึ่งถึงเก้านะเลขเก้านี่เร็วสุดในความรู้สึกผมแต่ว่าพอเป็นเลขศูนย์นี่มันมันยิ่งกว่านั้นอ่ะ เออเหมือนดีดนิ้วอ่ะ เหมือนกระพริบตาเลยเออประมาณนั้นอ่ะความคิดความอ่านนี้รวดเร็วฉับไวแล้วก็กว้างไกลกว้างกว่าเลขแปดอีก กว้างกว่าเลขแปดอยากพร้อมเรียนรู้พิจารณาก็เก่งโอ้โหครบ นี่คือข้อดีแต่ข้อด้อยคือเวลาไม่เอาอะไรคือไม่เอาเลย แล้วก็ไม่สนอะไรทั้งนั้นเป็นเลขที่ค่อนข้างจะติดที่สุดนะครับ <laughs> ในทุกเลขนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้เลขศูนย์น่ะผมบอกในชั้นเรียนเสมอว่าคุณต้องยอมรับความเสี่ยงว่าบางทีมันจะมีอารมณ์แบบว่า ไม่มีใครเข้าใจในโลกนี้อะไรเงี้ยก็มีอารมณ์แบบนี้เยอะนะครับเพราะนั้นก็ส่วนใหญ่เขาเลยไม่ค่อยให้ใช้ศูนย์กันเพราะมีความไม่แน่นอนสูงนะแต่ถ้าเกิดว่า แบบมีเรื่องบางอย่างที่อยากจะสนใจอยากจะ นู่นนี่นั่นอะไรนี่โอ้โห ชัดเจนที่สุดนะครับลองเปรียบเทียบดูถ้าคุมได้นี่ผมถือว่าดีมากนะ ถ้าคุมได้นะ ขนาดขั้นที่สำหรับผมคนที่สามารถมีเลขศูนย์ได้ในมุมมองผมคือคนที่สามารถฝึกสมาธิแบบ ขั้นเข้าฌานอะไรได้อะ เอออย่างนั้นน่ะจะดีเพราะเขาจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรควรอะไรไม่ควรอยู่ตลอดเวลานะต้องมีสติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาแล้วจะดีมากนะครับสำหรับเลขศูนย์นะ คือถ้าทำได้เหมือนเป็น Mister Everything อ่ะคิดได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยนะครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้าอ่า นึกภาพนะตัวเป็นเลขศูนย์แล้วตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้านะครับผมว่าเป็นเลขที่คู่กับ มฤตยูหรือว่าเลขศูนย์เนี่ยได้ดีที่สุดเพราะว่าแนวคิดของเลขเก้าจะเป็นคนค่อนข้างจะคิดฉับพลันคิดกว้างคิดไกลจินตนาการดีคิดนอกกรอบมุมมองแปลกใหม่นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีรูปแบบเขาสามารถแตกยอดออกไปได้เยอะแล้วคิดดูถ้าศูนย์มันทุกอย่างอยู่แล้วนะแล้วยิ่งแตกยอดไปในทางที่มันเป็นไปได้ขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นคนนี้เวลาที่คิดอะไร มักมักจะล้ำแล้วก็เกินคนอื่นอยู่เสมอ มันจะลึกล้ำกว้างแบบไกลสุดอะ แล้วก็จะแบบคือเลขที่จะสู้กับศูนย์ได้ก็จะมีเลขนี้แหละใกล้เคียงสุดที่พูดถึงไอเดียความคิดคือเลขเก้าแต่เลขเก้ามันโชคดีอย่างนะที่ว่ามันจะมักจะคิดอะไรที่มันเป็นไปได้ เพราะนั้นไอ้ความเป็นศูนย์ที่แบบว่าไม่แน่นอนสุดๆแล้วก็ อะไรที่มันดูแบบ ล้ำมากๆเนี่ย พอมันมีเก้าเป็นตัวขยายเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยที่คิดเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะเหมือนเราพูดถึงจักรวาลเราจะไปที่นี่ที่นู่นที่นั่นอะไรเงี้ยว่าจะไปไงถามว่าไปได้ไหมศูนย์คนเก้าศูนย์จะรู้สึกว่าไปได้ดิ แต่จะไปยังไงเท่านั้นเอง นึกภาพออกใช่ไหมครับประมาณนั้นหรือถ้าถ้าเอาไปตีความในเรื่องของความคิดในเชิงบล็อกปรัชญาศาสนาอะไรพวกนี้เขาก็ยิ่งเป็นคนที่แบบคิดลึกล้ำสามารถตีโจทย์คำปรัชญาต่างๆหรือว่าความคิดความศึกษาแนวคิดต่างๆได้อย่างแตกฉาน นี่คือความเป็นเก้าสิบนะ แต่แน่นอนว่าข้อด้อยมันคือมีความเป็นตัวเองสูงมากๆนะอย่างน้อยศูนย์อยู่ท้ายมันก็ทำให้รู้สึกว่า ยังไงดีเอ๊ะคนนี้จะจับทางนะคุณจับทางเขาไม่ได้หรอกเขาคิดไปเรื่อยนะครับคิดไปกว้างไปไกลต้องเป็นคนที่อยู่ในสไตล์แบบอยู่ในที่ทำงานเดียวกันหรือต้องทำงานในที่ที่เดียวกันหรือมีแนวคิดคล้ายๆกัน อะไรอย่างนั้นเหมือนพวกนักวิทยาศาสตร์หรือพวกอะไรที่มันแบบศึกษาไปทางเดียวกันแล้วกำลังศึกษาอยู่อะไรเงี้ย มันก็อาจจะพอคุยกันได้แต่ถ้าเป็นคนที่แบบไม่รู้เรื่องมาเจอกันปุ๊บไม่เคยรู้จักอะไรกันเลยมาคุยอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยสื่อสารกันอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ แต่ข้อดีกลุ่มนี้ครับในตำแหน่งต่อมาคือเป็นเลขสี่ คือเขาสามารถสื่อสารสิ่งที่เขาอยากจะทำออกไปภายนอกได้ ให้กับคนที่ไม่รู้เรื่องอย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าเป็นคนไม่รู้จักกันนะแต่พอมีเลขสี่ในการถ่ายทอดแน่นอนว่าวิธีการสื่อเขามี จากเลขสี่ แบบปุ๊บปุ๊บอ่ะไม่เข้าใจใช่ไหมอ่ะแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาจะ ถ่ายทอดจนกว่าจะเข้าใจอ่ะ เขาเป็นคนที่ถ่ายทอดความรู้ ในหัวได้เก่ง นะแต่ถ้าแค่เก้าศูนย์เฉยๆถ้าเกิดว่าตรงนี้มันไม่ใช่เลขสี่นะมันเป็นเลขศูนย์อย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหม มันเป็นเลขเก้าอย่างเงี้ยมันเป็นเลขอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการสื่อสารหรือการถ่ายทอดนะโอ้จบ <laughs> คุยยากเลยยิ่งก็เก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์เลย แปดเก้าศูนย์หรือสามเก้าศูนย์ในธาตุลมมาใส่ตรงกระจายนี่ก็จะแบบโอ้โหต้องฟังฉันนะอะไรเงี้ยแต่คือสี่นี่มีเทคมีเทคนิคมีทักษะการสื่อถ้าไม่ได้แบบแรงเอาแบบที่สองที่สามที่สี่ ก็ถือว่าเป็นคนที่ถ้าเกิดว่านำไปใช้ให้ถูกทางนะผมมองว่าเป็นคนที่สามารถอ่าแต่เป็นนักเรียนเงี้ยสมมติเป็นนักเรียนใช้เรื่องนี้อยากศึกษาเรื่องอะไรก็แต่มันก็ต้องยอมรับความเสี่ยงจากเลขศูนย์ท้ายนะ อยากใช้เลขสี่ตรงเนี้ยเออเราจะทำยังไงดีเอ้ยอยากใช้เลขอยากจะถ่ายทอดอยากจะทำข้อสอบปุ๊บเขาจะทำข้อสอบได้ดีนะแล้วสามารถถ่ายทอดว่าเอ้ยข้อสอบตรงเนี้ยจะแก้ไขยังไงแล้วจะแก้ยังไงจะจะตอบอะไร เขาจะเขาจะเรียบเรียงมันก็จะแบบปุ๊บอ่าโอเคต้องประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าทำได้เก่ง ผมว่าถ้าเป็นนักเรียนอะเลขนี้ถือว่าล้ำนะ ทำข้อสอบได้แบบเฮ้ยอย่างนี้ได้เหรออะไรเงี้ย แต่มันก็มีเราต้องมองสองทางนะบางทีความคิดล้ำกับความคิดแปลกมันก็นั่นแหละมันก็อาจจะแบบ ถึงมันจะเป็นไปได้แต่บางทีมันก็ไม่ถูกกาลเทศะนึกออกใช่ไหมอันนี้ต้องระวังอันนี้ต้องระวังตอนเด็กๆนะประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่คือสี่เก้าศูนย์ท้ายแล้ว ตำแหน่งงานเป็นเลขหนึ่ง คือถ้าเกิดว่าสี่เก้าศูนย์คิดอะไรนะครับ มันต้องได้ทำมันต้องเป็นที่หนึ่งอ่ะ มันต้องได้ทำ ยิ่งถ้าเกิดเมื่อกี้ผมบอกว่ากับนักเรียนนักศึกษาเนี่ย อันเนี้ยความแปลกของของเขาคนเนี้ยยังไงก็ต้องสอบได้ที่หนึ่งอ่ะ จะต้องเอาที่หนึ่งให้ได้จะต้องแบบสำเร็จให้ได้ในสิ่งที่ศึกษาในสิ่งที่ตั้งใจในสิ่งที่โฟกัส แต่แน่นอนครับสี่เก้าศูนย์อาจจะโฟกัสยากนิดนึงต้องมีสมาธิสมาธิสูงอ่ะแต่ถ้าใครไปเห็นเลขนี้กับเด็กที่แบบออกแนวอัจฉริยะนะ คุณไม่ต้องสงสัยแล้วครับเขา เขามีความ โอเคมีความเป็นตัวเองสูงก็จริงแต่เขาทำได้เขาตอบคุณได้เขาหาคำตอบให้คุณได้ แต่อย่าไปบังคับทิศทางเขานะให้เขาคิดของเขาเอง แล้วเขาจะหาคำตอบมาให้คุณเอง ประมาณนั้นซึ่งผมมองว่ามันเหมือนเด็กยุคเนี้ย สี่เก้าศูนย์นะถ้าเป็นหนึ่งสี่เก้าศูนย์มันเหมือนเด็กยุคนี้ว่าทำไงก็ได้มันเป็นที่ประจักษ์วิธีไหนก็ได้แบบไหนก็ได้ยังไงก็ได้ ซึ่งผู้ใหญ่ต้องเข้าใจนะคือถ้าผมว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ในยุคหนึ่งที่ยุคที่แบบว่าต้องจับทุกอย่างให้มันเป็นอยู่ในระบบระเบียบเต็มที่เนี่ยพอมาคุยกับเด็กกลุ่มนี้หรือคนที่เป็นหนึ่งสี่เก้าศูนย์นี่จะมีความรู้สึกว่า ให้มันจับต้องไม่ได้คุณทำเงี้ยมันจับต้องได้ไง ถึงเขาจะพยายามที่จะทำเราเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันล้ำมันเกินมันอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมผมชอบนะ ผมชอบเพราะว่าผมเชื่อว่าความรู้ในโลกหรือในจักรวาลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แค่นี้ เรารู้น้อยมากครับในจักรวาลที่มันกว้างใหญ่ที่ไม่สามารถสัมผัสได้เรารู้น้อยมาก พอมันมีคนที่ประมาณเนี้ยพยายามเสาะแสวงหาความรู้ใหม่ๆอะไรมานำเสนอเราอะบางทีเราก็ติดกับดักตัวเองว่าเอ้ยมันก็ต้องอย่างนี้อย่างนี้ นะครับ เอาแบบความจริง เอาความจริงที่ที่ถ้าเกิดถ้าเกิดคนเนี้ยเขาพิสูจน์ความจริงผมว่าเขาพิสูจน์ได้ แต่ถ้าอันไหนยังไม่เป็นความจริงเขาสามารถแตกยอดว่าเออมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบไหนได้บ้างคนเนี้ยทำได้เก่ง นี่นะครับความคิดเขาจะดูอาจจะตามยากนิดนึงครับแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเอาไปแค่สิ่งที่เคยมีในโลกนี้หรือว่าข้อส่งข้อสอบถ้าเป็นเด็กนะผมโอ้ยเนี่ยเก่ง สังเกตดูผมพูดถึงกลุ่มนี้ผมพยายามยกตัวอย่างให้มันไม่ได้ตรงกับที่เราที่เราเคยฟังฟังมานึกออกใช่ไหมครับแต่ผมจะมองให้ผมพยายามดึงในทางอื่นให้เขารู้และให้เรารู้สึกว่า ให้ในชั้นเรียนรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่แค่นั้น มันไม่ใช่แค่แค่มุมที่เขาให้มันมีมุมมากกว่านั้น อย่างเลขกลุ่มนี้ใครก็คงเลี่ยงเลขใครอาจจะเลี่ยงเลี่ยงเลขเด็กๆกันนะแต่ผมมองเลยถ้าใช้เด็กใช้แต่เด็กคนนี้ต้องเก่งจริงนะ ต้องสามารถคุมตัวเองได้ถ้าคุมไม่ได้ก็อีกเรื่องนึง <laughs> นะครับ อ่ะโอเคนี่คือภาพรวมด้านหลังลองพิจารณาดูถ้าเป็นผู้ใหญ่ผมก็ถือว่ายังโอเคกว่าเด็กอ่ะแต่ว่าถ้าเด็กเนี่ย ผู้ใหญ่ต้องเข้าใจเขาไงเออแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเป็นโตมาประสบการณ์ไงอะไรเงี้ย นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับสุดท้ายไอ้ไม่ใช่สุดท้ายสิ ต่อไปเป็นเรื่องของบุคลิกข้างนอกอันเนี้ยเขาเป็นคนที่ดูแบบมั่นๆ เชิดเชิดไม่ค่อยสนใจใคร นึกภาพไหมเจอหน้ามาก็เดินไปก็แต่ท่าทางเขาก็ไม่ได้ถึงกับกระโดกกระเดกแบบ แบบไม่สนใจใครนะเขาแค่เป็นคนคล่องๆอืม อะไรไม่ไม่ได้สนใจใครขนาดนั้นอ่ะหมายถึงว่าไม่สนใจใครขนาดนั้นเขาเป็นคนที่แบบก็ไม่ใช่ว่าเข้าสังคมไม่ได้เลยก็เข้าได้ แต่แค่เขามั่นใจในตัวเองสูง แต่พื้นฐานเป็นเลขศูนย์อ่ะเอกลักษณ์เขาเป็นเลขศูนย์คือบางทีเขาอยากจะไปไหนเขาก็ไปอยากอยู่เขาก็อยู่อยากจะไปเขาก็ไป นึกออกใช่ไหมครับเออถ้าอยู่ได้ก็อยู่ ถ้าเขารู้สึกว่าตรงนี้ปลอดภัยสำหรับเขาเขาก็อยู่เขาก็แสดงตัวแต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้ไม่โอเคไม่อยู่ดีกว่า เออก็ออกก็เฟดออก ผมว่ามันบุคลิกวันนี้มันเหมาะกับงานฟรีแลนซ์ไงหรืองานที่แบบทำคนเดียว work from home หรืองานที่มันจะต้องเดินทางไปหลายๆที่อะไรพวกนี้ไม่ค่อยอยู่กับที่เป็นคนที่แบบ บุคลิกเนี่ยถ้าพูดถึงจะ connection กับคนเนี่ยหมายถึงสี่ตัวหน้านะนะครับ connection กับคนเนี่ย ก็ต้องเป็นแบบเหมือน เจอครั้งสองครั้ง หรือนานๆเจอที เออเขาก็ยังทำได้ผมว่ามันเหมาะกับงานพวก พวกเอ่อ พวกขนส่งพวกอะไรพวกเนี้ยนึกออกไหมพวก Grab พวก Food พวกไรเดอร์อะไรพวกเนี้ยคือเขาจะไปตามที่ที่เขาอยากไปอะไรเงี้ยเออ บุคลิกก็เป็นคน ถ้าพูดถึงหน้าตาก็จะเป็นเข้มๆหน่อยเข้มๆนะครับแต่แต่งตัวดีนะท่าทางดีนะครับแล้วก็สตรงสไตล์นี่คือเน้นความคล่องตัวเป็นหลัก นะครับอ่ะนี่คือบุคลิกด้านหน้ากับด้านหลังเรื่องต่อไปเรื่องเสริมนะครับเรื่องการเงิน คือถ้าบอกให้ไปหาหาได้ แต่ถ้าอยู่เฉยๆ ก็คือ ประมาณว่าถ้าอยู่เฉยๆแบบไม่ได้ให้ไปหาอะไรเงี้ยค่อยแบบ อยากทำเมื่อไหร่ก็ทำอยากหาเมื่อไหร่ก็หาอะไรเงี้ยเพราะนั้นเรื่องการหาอาจจะไม่เด่น อาจจะไม่เด่นมากแต่ถ้าให้หาให้ตั้งใจหาเนี่ยหาได้อยู่แล้ว นะครับแต่ถ้าเรื่องบริหารจัดการก็อีกเช่นกันมันแค่คล้ายๆกัน อยากเก็บก็ค่อยเก็บแต่ถ้ารู้สึกว่าอารมณ์ไม่ได้ฟีลว่าอยากเก็บ ก็ไม่เก็บเนี่ยหามาก็ใช้ไปอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่ากลุ่มนี้ภาพรวมผมให้ห้าสิบ ห้าสิบแล้วกัน <laughs> เพราะมันไม่ได้เด่นเรื่องของการบริหารจัดการมันเด่นเรื่องของแบบทิศทางแปลกใหม่เวลาเงินจะหมดเอ๊ะไปหามาใหม่อะไรเงี้ยเออเวลาแบบ บางทีก็นานๆครั้งก็แบบไม่อยากใช้เงินเลยช่วงนี้ก็ไม่ใช้ไปเลยสามสามเดือนอะไรเงี้ยคือมันไม่มีความแน่นอนอ่ะ เพราะนั้นก็ผมให้ห้าสิบ ห้าสิบในห้าเต็มสิบสำหรับเรื่องของการเงินสำหรับเลขกลุ่มนี้นะก็พิจารณาเอาแล้วกันนะครับสุดท้ายเรื่องของความรัก คืออินดี้ขนาดเนี้ยความคิดลักลึกล้ำขนาดเนี้ยมันต้อง born to be เท่านั้นน่ะมันต้องเกิดมาคู่กันน่ะเพราะนั้นเรื่องคู่นี่อาจจะแบบ หายากนิดนึงครับแต่ถ้าใช่นะมันต้องแบบเหมือนกับแบบเกิดมาเพื่อคนคนนี้ เท่านั้นน่ะแล้วจะโอเคครับแล้วจะโอเคผมมองอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะตั้งใจแบบเออมีสไตล์แรงดึงดูดแทบไม่มีเลยคุมแรงนี้แทบไม่มีเลย นะครับแต่ถามว่าจะบอกว่าเป็นเรื่องกั้นเสน่ห์จริงๆไหม ก็จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ แต่สำหรับเขาอ่ะเขาก็ไม่ได้มองว่าสำหรับผมผมมองคนกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนจริงๆอะนะผมมองว่า คือเขาก็จะมีสิ่งในใจของเขาแหละว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไร ถ้าเขาตั้งใจจะเสาะแสวงหาว่าฉันต้องมีแฟนให้ได้ถ้าเกิดมี passion ตรงนี้อยู่นะ เขาก็ต้องมี นึกออกใช่ไหมแต่เวลาถ้าถ้าพูดถึงระยะยาวต่อไปมันจะใช่หรือไม่ใช่เนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่านั่นแหละเพราะนั้นอาจจะเข้ายากนิดหนึ่งสำหรับเรื่องนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนเลขกลุ่มอื่นๆที่มีแรงดึงดูดมีพลังงานนู่นนี่นะ กลุ่มนี้มีความเป็นตัวเองสูงอ่ะมันอาจจะ หายากนิดนึงแต่ถ้าอยากจะได้จริงๆผมว่าเชื่อว่าเขาก็หาได้เลย นะครับความรักก็อาจจะไม่เด่นนะก็ลองพิจารณาดูอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับส่วนใครจะดู ความขยายความนะครับอยากจะรู้ว่าที่มาที่ไปแบบเลขคู่เลขสามตัวเป็นยังไงกลับไปดูได้ที่คู่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะสี่เก้าเก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เลขสามตัวก็จะมีหนึ่งสี่เก้า เก้าสี่หนึ่งแล้วก็ศูนย์เก้าสี่สี่เก้าศูนย์นั่นแหละกลับไปลองพิจารณาดูว่าเอ้ยจะขยายความกลุ่มนี้เพื่อแตกยอดจากสิ่งที่ผมรีวิวไปทั้งหมด มันได้อะไรบ้างจากกลุ่มนี้คนที่ขอมาจริงๆนะครับอยากจะแตกยอดก็ลองไปฟังกันดูนะโอเคนี่คือ ทั้งหมดของวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ